เด็ดแม่เลือดโคตรร้อนเลย
นั่นก็แตกเหรอ
ใช่เล่นหมดเลย
ต่อยกันเอง กูอยากชอบเลยเฮีย
หกเสื้อไงฟัง
ก่อแตกใส่กูด้วยนี่หว่า
ตอนแรกนึกว่าเล่นคลาสสิกผมก็คลาสสิกเลยตั้งแต่เริ่ม เฮ้ยโดดไปแดกของมึงวะเฮ้ย
เอ้า
โอ้โห เดี๋ยวกูตัดนั่นแหละกูไม่สนละ
มันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โหพวกมึงตายหมดเลยเหรอเนี่ย
ยังไม่ตายเลยนะ
เมื่อกี้มันหนีผมลงไปข้างล่างดิตัวคู่ผมอะ
คิวไป
อันนี้
สวยคิวสวย
ตัวนั้นเหลือเยอะพี่เหลือเป็นโหลอะ
พี่ไหวอยู่
ตายตัวนี้ตาย
จำไป จำไป
ทำตัดสวย
ครบ
ที่แท้เอส
เออมันทั้งสองคนมาเอาคิววะ เอาดิ
พี่ตัดให้วิทย์ป่ะ ไอ้เฮียนี่แม่งหมัดเร็วสวนต้องเล่นหมัดเร็วออกมาละ โอ้ยสัตว์กู
ตัดมันดูดมา
กด spacebar ดิตอนมันวิ่งมา
กลับไม่เป็นอ่ะ
คลิกขวาแล้วก็ space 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 space
เย็ดแม่กูตายคู่ได้ไงวะหมัดกูเย็ดแม่เขาไม่เข้าใจทำไมกูถึงตายคู่
ไอ้เหี้ยพอถอดเสื้อแม่ง
เล่นหมัดไว้สวนแล้ว มึงก็จะเล่น slow กู
จับคิวจับนะ โคตรเราตัดให้เพื่อนด้วย อ๋อ รู้จักว่าหลังอ่อนไหนควาย อ๋อผม
เอาเลยสูตรดำอ่ะเดี๋ยวพี่เล่นให้สูตรขาวอ่ะโลละ เฮ้ยกูโดนเฮียจากไหนเนี่ย
จำเต็มไป
ยิสุข่าวตาย หมดสวย มาแล้วพี่โก ขอเอาเลยนะ
มึงรู้จักหมัดพุ่งไหมไอ้สัตว์
ยังเล่นเกมอยู่
เอง ไป
มันวิ่งอ่ะ ต่อให้
ยังเหลืออยู่เลือดอ่ะ ไปทีละคน
มันเตะศพไปเหี้ย